ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีที่เคารพ มื้อนี้ก็บ่มีแนวเฮ็ด ฝนตกเร่งหลายครับพี่น้อง ตกเบ็ดก็บ่ได้ตก ลอบก็ยามก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งกัน บัดนี้ผมเฮ็ดอีหลงน้อยครับ นี่ครับ กำลังเอามาสี่หลังครับ เฮ็ดได้ยังประมาณเจ็ดแปดหลังครับ ห่อบ่แล้ว เอามาได้สี่หลังครับพี่น้อง อีหลงใส่ปลาค่อ ใส่ปลาทุกอย่างเลยครับพี่น้อง อีหลงน้อย อีหลงเอาบ่จ่งนะ บ่จ่งหมดทุกอย่าง เขาเอาเบิดครับ นะครับ เดี๋ยวตอนไปใส่จั่งเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมายามอีหลงน้อยครับ ใส่ไว้แล้วคืนหนึ่งพี่น้อง สี่หลัง ใส่แบบบริเวณนี้ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันครับ นี่ครับ บริเวณที่ใส่อีหลงน้อยเฮานะครับ ที่เป็นป่าลักษณะนี้ครับ ทางนั้นสิเป็นน้ำโดมครับ น้ำโดม น้ำโตแม่น้ำใหญ่นั่นนะครับ น้ำโดม มานะ ตัวนี้มันสิเป็นคุยเป็นโนนขึ้นครับพี่น้อง น้ำสิพอเพียงเคิ่งแข้งนี่ครับ บางหม่องบางบ่อนก็สิเลิกแน่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็พาพี่พาน้องเฮาไปยามกันครับ มันสิเป็นจั่งใด มันสิเข้าบ่หรือจั่งใด เสียงปลา ไปเบิ่งกันครับ มีโตบ่ ใส่แต่คืนหนึ่งพี่น้อง ตามธรรมดามันต้องสองคืนถึงสามคืนครับ ใส่อีหลงแนวนี้ อันนี้มาใส่อีกสี่หลังครับ ก็เลยมาเบิ่งว่ามันมีปลาเข้าบ่ แต่ว่าเสียงปลา สงสัยเป็นปลาค่อครับ ตบตบอยู่หั่นครับ เป็นปลาคอกหรือจั่งใด นี่ครับ หลังหนึ่งครับ ลักษณะใส่คือใส่จั่งซี้ครับพี่น้อง นี่ครับ มันจะเป็นป่องเข้าไปหั่นครับพี่น้อง ทางนี้มันสิตื้น ทางนี้ก็จะเป็นกอเสียว ปลาเข้าบ่ครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง บ่มีครับพี่น้อง บ่เข้า เข้า นี่แหละครับ ลักษณะใส่ก็คือ เอาไม้เอาหยังโพะส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งหลังที่สองมึงครับ อิหลงน้อยเอาบ่จ่งครับ ฉายา ปลาหยังเข้าเอาเบิดครับ ว่าแต่เข้า นี่ครับ หลังที่สองข้างกันมานี่ครับ นี่ครับ กะปกไว้ส่ำนี่แหละครับพี่น้อง มันสิเป็นป่องอย่างครับ บ่มีครับ เห็นบักหอยเชอรี่หน่วยหนึ่งครับ แสดงว่าปลาบ่เข้า ปลาบ่แล่นบ่พี่น้องนี่ นี่แหละครับพี่น้อง มาว่ามันสิเลิกแน่ครับ ไปหั้นมันก็สิเป็นคุยอีกครับ ตัวนี้สิเป็นคุยไปหั้นครับ มันก็สิเป็นบุงมานี่ ทางในมันก็เป็นบุงใหญ่ครับ หรือเป็นเอิ้นว่าหนองล่ะ หนองใหญ่ น้ำมันท่วมขึ้นมาพี่น้อง เฮาก็ใส่ไว้นำจั่งซี้ล่ะ อีหลงน้อย ผมก็ใส่มาโดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่มานี่ 2-3 ปีครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับ ใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับ สิเข้าบ่หรือบ่เข้า ใส่ไว้สี่หลังครับ เดี๋ยวคืนหนึ่ง ส่วนอีกสี่หลังกำลังเอามาใส่มื้อนี้ ก็เลยมาเบิ่งซะก่อนครับ เห็นขาวๆ อยู่ครับ มีอยู่ครับ มีโตอยู่ ปลาหยัง โอ้ย ปลาสกางครับ ปลาสกางมีโต ห้าโตครับพี่น้อง โอ้ย ตามันห่างโพดพี่น้อง มันอันนั้น มันต้องใส่ 5 เซนครับ ปลามันบ่โตใหญ่ครับ บักหอยก็เข้าเพราะบักหอยพี่น้อง หลงแนวนี้สิบ่มีหม่องเปิดเอาปลาออกครับ ที่เป็นเอาตกออกทางหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ บักหอย เดี๋ยวก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาออกก่อน ที่เอาออกก็คือตกออกทางง่าครับ โอ้ เลยซื้อดางมาเฮ็ดใหม่ครับ ซื้อตะข่ายมาเฮ็ดใหม่ ต้องเอาตะข่ายถี่กว่านี้ครับ ปลามันบ่โตใหญ่ จริงๆ แล้วมันเป็นอีหลงใส่ปลาค่อพี่น้อง ใส่ปลาค่อรุ่น 5 ขีดขึ้นมาหาโล โลกว่า 2 โล 3 โลกันนะพี่น้อง ปลานิลครับ แม่ใหญ่ๆ ส่ำฝ่ามือจางๆ ขึ้นเมือครับ อันนี้ปลาตัวน้อยก็ เดี๋ยวเฮ็ดรุ่นใหม่สิเอาดาง 5 เซนครับ หอยสี่ห้าหน่วยพี่น้อง หอยห้าหน่วย ปลาก็ห้าโต เอา ปลานัดกันมาเข้าครับ เอาใส่ไหมครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง หม่องเอาเรือมาสุบไว้นี่ ก็ใส่อยู่ข้างเรือนี่ครับ เลาะฮิมโดม ฮิมน้ำใหญ่ หม่องนั้นสิอยู่ในพี่น้อง ที่มันบ่เข้าคืออยู่ใน อยู่นี่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นแม่น้ำใหญ่มัน น้ำไหลอยู่นั่นครับพี่น้อง ลงใส่ไปฮิมนี่ นี่ครับ เลาะฝั่ง แต่มันเป็นคุยสูงๆ ขึ้น น้ำไหลอยู่ หลังนี่มีเขาบ่ครับ เห็นขาวๆ อยู่ครับ เห็นขาวๆ เป็นปลาหยัง เป็นปลาค่อบ่ นี่ปลาอีหยังครับ โอ้ ครับ ปลาสกาง ปลากระแหครับ พู้นน่ะ สิรอดออกกับปานนั้นพี่น้อง โอ้ย ปลาตัวน้อยหลายครับ โอ้ แล่นนำอันนี้ แล่นนำเลาะริมฝั่งโดม เดี๋ยวครับ ข้างหลังมาต้องย้ายมาใส่ข้างอันนี้ ครับ หลายตัวอยู่ครับตัวนี้ สิรอดออกแต่ก็มี ทุบไปจนครึ่งโต แสดงว่าปลาน้อยหลายนี่รอดออกเบิดครับพี่น้อง เจ็ดตรอกปอกเปิดเบิดครับ โอ้ ตัวนี้โต สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 โตครับพี่น้อง กับหอย หมกหอยนี่ โอ้ เข้าดีครับ ดมตามันก็บ่ดม สุบปานกันกับถืกมองเอาโลดพี่น้องเอ้ย ปลาตัวนี้ มันดาง 4 เซน 5 เซนนี่สิได้หลายอยู่นี่ครับพี่น้อง ปลาตัวน้อย แนมมึงส่งเนี่ยปลาตัวน้อยหลาย ปลาบักม่วงรุ่นนี้ก็บ่สุบครับ ใส่ได้อยู่ แล้วก็รุ่นน้อยกว่านี้สุบ ฮอดบ่า เพราะว่าดาง 7 เซน ดาง 7 เซนเนี่ยอาศัยมันผ่าดีพี่น้อง อาศัยมันเข้าดี แต่ว่าคันตัวน้อยมันก็รอด เฮาก็ว่าบ่อยากได้มันดอกตัวน้อย แต่ที่นี่มันก็ คันปลาบ่หลายมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าสองหลังพี่น้อง หลังหนึ่งนั่นเห็นบักหอยหน่วยหนึ่ง หลังหนึ่งบ่มี แสดงว่าป่องนั่นมา ปลาบ่ทันเที่ยว บ่ทันเข้า มาเที่ยวเลาะฝั่งโดมนี่ครับ ใส่เลาะฝั่งโดมสองหลัง ใส่ข้างในสอง อ่ะ เดี๋ยวเอาใส่อีกครับพี่น้อง ก็สองคืนสามคืนอาจจะเข้ากว่านี้อยู่จ้าพี่น้อง นี่ครับ เข้าสองหลัง ก็พอได้ปิ้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ให้แม่นยามปลาค่อเข้าครับพี่น้อง ปลาค่อนี่บ่ทันเข้า ช่วงนี้พวกปลาขาว ปลาบักม่วง ปลาตะเพียน ปลานิลนะครับ เข้าตามปกติแล้ว ก็เฮาก็เริ่มใส่ เฮาก็ได้คืนหนึ่งครับ สี่หลัง ตามธรรมดาแล้วผมสิ 30 ขึ้นเมือครับ 30 หลัง ใส่ แต่ปีนี้กำลังเริ่มเฮ็ดครับ แต่ก่อนๆ น่ะผมใส่มาแล้วประมาณ 4 ปีแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ 4 ปีบ่ได้ใส่ เพราะว่าคันเอาแนวหนึ่งก็ยากแนวหนึ่งครับ ผมมาเน้นตุ้มปลาขาวครับ มาเน้นใส่มอง กับหว่านแหปลาสร้อย ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหลงน้อยใส่ อีหลงน้อยม้วนเฮ็ดก่อนๆ น่ะ มันก็เข้าขี้เมี่ยง เข้าสนิม หักเพพังเบิดครับ ก็ได้เอาให้ลูกให้หลานไปใส่ บาดนี้ปีนี้มาเริ่มใส่อีกครับ เพราะว่าปลาตุ้มนี่มันบ่เป็นราคาแล้วก็มันใส่ทุนสูง ตัวนี้บ่ได้ใส่ทุนสูงครับ เฮ็ดอีหลงแล้วก็ไปวางวางวางไว้ แค่นั้นเอง บ่ได้ใส่เหยื่อใส่หยังครับ อีหลงใส่เหยื่อผมก็เฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง อีหลงใส่เหยื่อ ใส่ไส้เดือน ใส่พวกโครงไก่นี่ครับ เอาพวกกุ้งแม่น้ำ เอาพวกปลากระทิงนี่ครับ เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งต่อไปครับพี่น้องครับ จากนี้ละผมสิเฮ็ดใส่ครับ สำหรับมื้อนี้ยามอีหลงน้อย ก็บ่แม่นว่าตั้งใจมายามดอก จริงๆ แล้วมาใส่ มาใส่ก็ได้มาเบิ่งสี่หลังที่ใส่ก่อนมื้อวานนี่ครับ ก็พอได้อยู่ ส่ำพี่น้องเฮาเห็นกันนะครับพี่น้อง ครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ว่าผมสิมีอิหยังมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกัน บ่ได้เบิ่งซ้ำซากปานใดดอกครับพี่น้อง ช่องผม แล้วก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาลงคลิปลงหยังให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันครับ ผมเน้นให้พี่น้องเฮาศึกษาเบิ่งวิธีการหาอยู่หากินของผมครับ ส่วนคนอื่นเพิ่นก็หาแตกต่างกันไป ผู้หาคือกันก็มีอยู่ เขาก็ได้กันอยู่ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่ผมเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮ็ดกันหลายคนอยู่ครับ สามสี่คน ใส่อีหลงน้อยอยู่บริเวณเดียวกันนี่แหละ จักหน่อยเขาเจ้าก็มาใส่คือกัน ผมก็ใส่ เขาก็ใส่ ใส่กันอยู่นำหมู่นี่แหละครับ ก็ได้กันคู่คนแหละครับพี่น้อง บ่แม่นเรื่องแปลกเรื่องอิหยังหรอกครับ เรื่องธรรมดาที่หาอยู่หากินกันครับ สำหรับคลิปนี้คือสิขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ นะครับพี่น้อง ปลาที่ได้ครับ ก็พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ